สวัสดีครับ มื้อนี้มาตึกแหมื้อนี้อยู่สระ ลูกพี่ ได้นายเสียยาง เสียส่วนยาง และ
ไหนยังไปยังไงเบา
ได้ปลาตะเพียนใหญ่ได้ล่ะ ปลาตะเพียนใหญ่กับปลาคอ
เมียน
มื้อนี้สิ
เฮ็ดเมนูยังเหรอ
ว่าสิก้อยครับ ต้มกับย่างนะสามเมนูมื้อนี้
สามเมนู
นะ
โอ้
นี่ก็อยู่ปลายางพี่ละ
บ่ได้เก็บบรรยากาศตอนตึกแหให้เบิ่งเนาะ แบตเบิดยังวะพี่น้อง โอ้ยวิธีไทยเบิ่งคักๆแบตเบิด ชาร์จแบตกำลังแล้วเอาเฮ็ดเบิ่งตอน เอาเฮ็ดเท่าก้อยเท่าต้มเลยนะพี่น้อง อ้าวติดตามเบิ่งครับทีมงาน NP
แดงเดียวห้างเดียว
สิมาหาหมูแดงไม่ใส่ยังไม่ใส่ก้อยปลาบ่นะไม่ใส่ต้มบ่
ใส่ต้มปลา
โอ้ หัวบ่เฮ็ดเป็นเอาง่ายมันแม่นบ่เสียวง่ายแห้ง เอาวิธีการเอาไข่มดแดง
โอ้ยมีไข่
ของ โอเล่ปวดหลาวเด้อพี่น้อง
ไข่
นี่
ใส่ละไข่
บ่ได้กินดอก เดี๋ยวหักไปคอใส่ที่ล่ะ
เอ้ย
โอ้ย <laughs> เป็นที่ดีๆเด้อครับเพิ่น
บ่มีไข่บ่มี
ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ เมนูเฮาก็คือก้อยปลาตะเพียนนะครับ ย่างปลาตะเพียนนี่จะเป็นขั้นตอนคือเขาซอยแล้วนี่เขาเอาเกลือใส่เด้อพี่น้อง เขาเอาเกลือใส่แล้วเขาคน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 เขาก็จะกันใส่หมูแดงบันมาน้ำมากคือเบิ่ง เอาขันใส่หมูแดงเด้อพี่น้องเด้อ เอาสีไรเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบาหยอดเท่าคือเป็นสีแล้วเบา
พี่นะ
มันคือการเจ็บใส่หมูแดงนี่ไหม
พี่พี่พี่
โอ้ย
พี่พี่ครับ
ไปต่อกองก็เพิ่นไป
โอ้ยคือมีแต่อันนี้ดำๆเหรอ มีแม่งยังวะ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นอยู่กะละมังไว้พุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
นี่บ่
ฮะ
กะละมังพุ่น
มันแดงกัด
เดี๋ยวโอเล่ดึงลงมาให้แน่ เอาลงมาให้ข่อยแน่เด้อ
มีแต่ห้างน้อยๆเนาะ ห้างใหญ่ๆบ่มี
เขาก็ต้องรวมด้วยช่วยกันกับทีมงานเขา นี่ก็โอเล่ปวดเหล่าเด้อพี่น้อง หนึ่งในทีมงานนี่ เรื่องก้อยปลานี่ผมถือเป็นอันดับหนึ่งของหมู่บ้านก็ว่าเลยนะครับ แต่ว่าหมูแดงนี่มันคือกัดเขาอยู่บกเกรงใจหลายเลยก็โอ้ ตายแล้วพี่น้อง
ไปกาหน้าก็ไม่กินครับ
กัดเจ็บคักเนาะ
ไอ้อีกจักข้าง ข้างใหญ่ใครอยู่
เป็ดเอาฟังแล้วไม่เป็ดอ่ะ
โอ้เลยบัวเราอยู่ใส่ข้างใหญ่จ้ะวะ
นี่
มันอยู่สูงเอาให้แน่เอาหมดแดงก่อนนี่
โอ้ยอยู่กะละมังก็เต็มกะละมังอยู่
มาสิเบาอย่างฮะ เอาสีมันจะหมดท่านแตกข้าง อันนี้จะได้บอกเดี๋ยวโกก่อนบอกม่วงบอกมังยัง
กุกมัง หมากมันก็กินได้เลยนี่
นะครับให้มันเข้ากล่องแล้วมีน้ำดำ
ร้านสาวยามกดได้พี่น้อง
ร้านสาว
พ่อมันจะให้เขากล่องขนาด
<laughs>
ร้านสาว ลูกสาวปื้อได้พี่น้อง ลูกสาวปื้อ สาวปื้อนี่เมียโอเล่ปวดหลังเลยพี่น้อง อ่ะอีกที่ห้างผมนะพี่น้อง โอ้ยตัวกันเลยห่าง อ่ะ ไป บ่าหยอดพี่ว่าญี่ปุ่นกันแล้วหนึ่งมันอยู่สูงพี่น้องเอามาได้ที่นี่ ปีข้างหนึ่งกับพ่อแล้วพี่น้อง ไกลแล้วไกลสิได้แล้วเหนือเขาแล้ว อีกข้างหนึ่งที่ยังไงใช่ละทุกคน นะนี่ตำๆนี่แล้วเอ้ย ข้างนี้เดือเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งมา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  ว่างก่อนเบาอย่างว่างก่อนว่างก่อน บ่ได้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  โอ้ย
พ่อแล้วเนาะ ไม่ใช่พ่อแล้วบัดนี้
ไปเบิ่งตอนก่อนเลยพี่น้องครับ
อ่ะ
ยังสิหาหมดแล้วล่ะ
นี่พี่น้องหลังจากเขาคั่น เนื้อมันสุกแล้วนะครับเขาก็จะเอาน้ำข้าวน้ำมดแดงแต่ที่เขา คั่นออกมาเขาจะมาใส่ตุ่มนะพี่น้องเด้อ
โอ้ย
น้ำมันก็จะเข้าจนพูนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ขี่สิบ่ไหลบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าใจร้ายแต่ใครหมดแดง
อาจารย์ไหนเนี่ย
จานบอก
เอาไปนี่
สูตรท้ายทองเด้อพี่น้องเด้อ
ขันแบบเห็นเป็นผงผง ขันเห็นเป็นผง
ฮะ
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
สูตรท้ายทอง
ขันประมาณ2-3เทื่อ
เบิ้งสูตรไว้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ บ่ห่วงสูตรครับ
เอ้ย
เบาอุดรูดเบาหยอด ทีมงาน
สูตรนี้ชี้ว่าอะไรพี่น้องเอ้ย อย่ากินหลาย สูตรนี้ชี้ว่าอะไรเพ่ง
สะดวกเลย
หมดแดงก็ใส่หลายใช่พี่น้อง เนาะ
เนาะ
สูตรนี้ชี้ว่าอะไรเพ่งนะพี่น้อง
นี่ เอ้ยครับเด็กน้อง นี่คือ ปลาที่เฮา เนี่ยปลาที่เฮาคั้นแล้วเนาะพี่น้องมันก็จะเป็นจังซี่นะครับ
ผงเลยเนาะ
มันจะเป็นผงเลยครับ
มันจะบ่แจ๊ะ
ว่าหม้อต้มที่เฮา เอาน้ำขัดปลาใส่มันก็จะเป็น ขาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บาดนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ ปรุงแล้วก็ปรุงก้อย เดี๋ยวผมสิตัดไปให้เบิ่งตอนเขาเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
โอ้ยของแท้เลย
ย่างปลาเฮาก็สิได้ที่เด้อพี่น้อง
โอ้ย ของแท้
เออ ของแท้ยัง180
บ่
เออ
ย่างปลาตะเพียน
เตะอัดตอนทั้ง ซื้อให้มาเก็บเตะเหรียญ
โอ้ยเรื่องครับเนาะ พี่มือบาหยอดเป็นยังไง
คักอยู่ครับเบาแค่ได้แต่เบาล่ะ
เราเนาะ โอ้ย ส่วนตัว
ประเดิน
ขาเราเลยออกงานยามใดเนี่ยบ่ต้องสืบเลยใช่ไหม
เบายังให้ไต่
ตอนนี้บ่าวหยอดทั้งลุม
บ้าเรื่อง เกี่ยวเรา
นี่ครับผู้ไปหาปลามานี่แผลยัน
อยากไม่แย่
เออเพิ่นนี่อยากอายเด้อเพิ่นนี่ไป
บอกผลงานในเด็กโตผลงานมันนี่ไหม
เดี๋ยวประคอตัวนึง
พอก่อนได้ครับ
ออกแค่สับ ตัวนึงออกแค่สับ
ทีมงานนี่ บ่มีเสาครับมีแต่มวลกับมวล เงินที่ใส่ก็บ่มีสร้างหัวมัน
สั่งมันครับ
เออ
อ่ะอยู่นี่กินอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นพามาสอนปลาซิวไปก่อย
โอ้ผู้สิวไรนี่
หลายบ่อย
โอ้
โอ้ยมื้ออื่นติล่ะ
สาดเต็ม
มันโดดสู้มันปลาโลมา
โอ้ย
ปลาซิวคักแห้ง
โอ้ย
เดียวนี่เด็ก
ซอยกินเที่ยงบ่มื้ออื่นเฮากินบ่ายเนาะ
แล้วแต่
เดี๋ยวข่อยเช้าแยงมามีแยงบ่
ปลาซิวหลาย
เอ้ยแม่นแม่นแม่น
เอาอยู่จะ
ปลาซิวนี่เอามาก่อยเอามาหมกเดี๋ยวโอ้ย
มีนะปลาซิวนี่โปมือนี่
เออ
เอามองหนึงมาใส่เอาก็ได้ กับแหที
ปลาขาวหมุนไป
แมงกับปลาขาวปลาขาวทำนี่โป
แบบแห่ปลาตอง
บรรยากาศเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่สวนยาง
ว่าต้นนั้นมันเสีย
เสียนายเพิ่น นี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไปของเพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่ไข่ไก่ อันนี้นะครับผู้ใดสนใจซื้อไก่กิโลก็ เพิ่นขายอยู่เด้อครับเด้อไก่กิโลก็ได้
กิโลละพันเนี่ย
กิโลไก่กิโลเพิ่นขายอยู่ตัวนั้นก็บ้านเสียเคน มีแต่เสียแล้วครับแทน ทุกในแต่
เสียขาดครับ
ไอ้แข้ง
ผู้เอาอยู่นี่ละ
ฉายาไอ้แข้งหอมรวมพ่อมันฉายาไอ้แข้งหอมรวม
ไหนไหนไหนแค่หอมรวมนี่เหรอ
แต่ฉายามันไอ้แข้งหอมรวม
อ๋อนั่น โอเล่ปวดร้าวครับ
คนที่ไรต่างหาหอมรวมทุกทีเลย
เอาหลวง
ก็เสวนาไปเลยครับพี่น้อง ถ้า ปีกปลาเขาสุกเขาก็ สิได้ก้อยปลา ต้มปลาก็ได้ที่แล้วล่ะผม
ปลากระซุกแล้ว
มาต้มปลาก็สุกแล้ว นี่ก็เป็นวิธี ก้อยปลาสูตรไทยทองนะพี่น้อง โอเล่ปวดร้าวพูดว่าก้อยปลาสูตรไทยทอง ใส่ข้าวคั่วลงไป ตัวนี้ก็พริกป่นเขาตามเอาสดๆนะครับ นี่ไอ้นาย เสียนายเจ้าของบ้านเอาสดๆเลยครับมีหยังใส่สดๆเลย
เกลือเขา
นี่แหละครับชีวิตบ้านๆเฮาเฮ็ดจังซี่ละ
เราใส่เป็นน้ำปลาหลายแล้วเนาะแต่เขาต้องใส่นี่หลาย นี่น้ำปลามันน้ำปลา
เขาตั้งชื่อ YouTube เขาว่าอย่างไร
NP Channel ที่ได้ก็ฝาก ติดตามนี่นะครับ ฝากกด
เขาก็บอกว่า
ติดตาม
ขั้วก็บ่ตั้งชื่อขั้วบัด
ช่อง NP Channel โอ้ย <coughs> บ่แม่นติดโรคติดภัยของเขาหรือบ่จัก
ไทยประจำเป็นปอบครับพี่น้องครับ
โอ้ยตำบักพริกเนาะ
โอ้ตำบักพริกตำบักพริก
โอ้ ยฝากเด้อพี่น้องบ้าน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องของเราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ
อ่ะพอแล้ว
เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แดกละ
เนี่ยครับทีมงานเฮาก็อยู่แบบบ้านๆนี่แหละครับอยู่จังไดเฮ็ดจังไดเฮาเฮ็ดจังซั่นล่ะพี่น้อง
จัด
หมื่น EP 2อยู่มีสอง
EP
ยังก่อ
น่าสิเป็น EP 4ครับเพราะว่ามื้อนี้น่าสิเป็น EP 3
หมื่นยังก่อสอน
มื้ออื่นน่ะเนาะสอนเนาะ
สอนปลามกว่ะ
โอเคครับ เอาแบบนั่งกินอยู่พุ่นเลยวะ ห่ม
ผมไผ่
แมน
โอเค
ห่มไผ่ห่มยางเฮาก็ดี นี่ก็เซฟเก่าเฮาแล้วครับนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมยังบ่ทันเปลี่ยนเสื้อผ้าเปียกมาหยอดที่ละพี่น้องนี่
อาบน้ำซีเดียว
เออเซฟหยอดเฮา
หน้าแหลปีๆได้แหมัน
นั่นแหละพี่ นั่นก็เป็นต้มพี่น้องเด้อ เป็นต้มเฮาเรียบร้อยแล้ว
เอาใส่ขะแยะก่อนเลย ขะแยะ หอมเปรย์ผักชีใบเลื่อย
ชีวิตบ้านๆครับพี่น้อง
ต้นหอม
ว่าเว้นจากการทำงานจากการกรีดยางเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่นะเฮาก็อยู่กินนำกันจังซี่ล่ะ
หอม คน
ทีมงานเฮามีความสามัคคี มีหยังก็กินนำกัน ไปกินเหล้าไปกินแก้วกันพี่น้องเอ้ย
แต่ช่วงนี้ซื้อบ่ได้เนาะบ่ได้กิน
ซื้อบ่ได้แนวคาเซียบ่มีเลยพี่น้องโอ้ยอายุ
เบาหนูต้องซิม
มา
เบิ่งคำยังไงเบิ่ง
เพชรบอครับเพชรเอาเพชรดูกิน
เอาเบิ่ง เอาเด้อพี่น้องเด้อชิมเบิ่งเด้อ
คำใหญ่ครับเออเป็นไงครับเบาเอ็ม
เอาไปแหลกหยอดจังหน่อยบ่
หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อน
เป็นจังได
ยังบ่ทันหนวดจังหน่อย
นี่ปลาร้าครับปลาร้าครับ
ปลาร้า
ได้ครับ
ใส่เบิ่งใส่ปลาคอยังบ่
หยอดจังหน่อยเด้อหยอดจังหน่อย
เอาจังหน่อยเนาะ
ใส่ปลาคอยังบ่
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้
พอ
ปลาตายังก็
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะเข้ม
บอลโฆษณาครับเพราะว่าบ่มีสปอนเซอร์
แม่น
ใส่ปลาคอยังบ่ครับใส่ปลาคอ ตามมาจะใส่ปลาคอได้ยิน
เสือพอเพิ่นหาได้บ่
โอ้ย
โอเล่ปวดหลัง
ครับ
มีตึกแฮปตึกแฮปกันหมู
ได้ปลาเค็งสองตัว
แต่ว่าแค่เจ้าตัวกับผลงาน
บ่แดงก็ใส่หลายแต่สูขี่สิบ่ไหลบ่สู
ต้มปลาได้ไหมเนาะต้มปลาสูตรขี้เยอะก่อนสูตรไทยทอกต้มปลาสูตรไทยทอก
สูจีบ่ได้แบ่งนะ โอ้บ่แดงใส่หลายโพดบ่หานั่น
แม่นบ่
นี่นะครับคน มือเซฟมือหนึ่งของทีมงาน คักเบาๆนวดแล้วเนาะ
นัวละ
คนไพ่
คักเลย มาแต่เวลาแล้วพี่น้องบ้านนี่มาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลยกินเลยกินเลย
เอานัด กินน้ำแน่
เอายายออกกินกินทำกัน
เอาน้ำบ่ น้ำบ่ มา
เข้ามาเลยนี่นบยังมาพี่นบ
ตอนทองว่าบาบเลยที่เป็นทองบาบาบ
แนวขาเสือก็มี
ขาเสื้อ
เขาเด้อ โอ้ยเขาเถิง
ก้อยปลาลุยสวนครับพี่น้องมื้อนี้ นี่บรรยากาศสวนเลยครับ บรรยากาศอยู่ป่าอยู่สวน
เอาตัวหนึ่งมาไหม
สวนยาง
บ่หนึ่งไม่ก็บ่ยังนี่ครับ
บรรยากาศบ้านๆบ้านเฮานะพี่น้องนี่ ธรรมชาติเลยแหละครับปลาก็จากธรรมชาติ
หนึ่งไม่เห็นไหม
การอยู่การกินก็แบบธรรมชาติครับนี่
เย็นไปน้ำแน่ครับ
บ้า
เอาลูก
กินน้ำเขาหมดเฮ้ย
กิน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 
เออ
รดน้ำ
เขาสุกไปมื้อนี้
โอ้ยเนี่ย
ข้าวฮ้อน เอาบ่ยอดโซ่บ่ให้จะได้กินก้อยปลาน่ะเอา
ปลาบ่ใส่ใบ
เอาล้อใส่น้ำเนี่ยเอาบ่เอาล้อใส่น้ำจะสองหน่วยเด้อ
เอารอบ่โอ้ยแต่ของที่จังบ่มักเป็ดบ่แห้งบ่ได้นะแต่ว่าขาดบ่ได้นะเพิ่น
ขาดบ่ได้ โซ่บ่ยอดเอาจะสาเด้อให้เบิ่งคำเขานำเนี่ย
ไม่เป็นวะลูกก้อยกินบ่เป็นเลย
คือว่ามันกินอ่ะ
เอาเบิ่ง
ไอ้ที่ไหน
เชฟเฮ็ดเองต้องเฮาต้องจิ้มให้พี่น้องเบิ่งเองเบิ่งเด้อพี่น้องเชฟยอดเฮา
ก็เต็มมือ
เอาคำใหญ่ๆเต็มไม้เต็มมือเลยเอ้ย
เขาลูก
บรรยากาศบ้านเฮา
สุดยอด
สุดยอดเนาะครับ
โอ้ย
เอาให้เบิ่งแหน่ไอ้นาย
แซ่บบ่แซ่บบ่
คำใหญ่ๆดีล่ะ
เอาดิบๆก็พอครับ
โอ้ย
ใส่บ่คอใส่พี่น้องใส่บ่คอใส่
สิกินใส่มันหนาว
ตามหาแต่
ไปเที่ยวในเมืองก็ยังบ่สู้ตัวนี้บ่ได้เนี่ย
เอ้ยใส่บ่คอบ่คอกับบ่คอหน่อย
พี่น้องเนี่ย
นี่ลูกอีสาน
ก้อยปลาสูตรไทยทองก้อยปลาสูตรไทยทองโอ้เสียงสุดต้องสวดโดดหมดแดง
เป๊ะเชื่อมั้
ลูกสะปื้อเลยครับนี่คือพวกสะปื้อ
เนี่ยแม่ลงมือแล้วเนี่ยมั้
FC เด้อพี่น้อง FC ตัวหน่อยนี่
เออ
ตัวนี้
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ตัวนี้ตัวนี้10ปื้อ
ตัวนี้สิปื้อ
ลงเหยียบแฮบ่มันสิขาด
โอ้ยมางอกสวัสดีพี่น้องนะบ่มางอกเลย
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อ
ดักตัวเพิ่นดักหน้าเหลืองด้วยช่วงนี้จะเขียนหยังบ่ฮู้นะครับพี่น้อง ดักได้อยู่ในเฮือน
นอนมกหม่ำ
มัมไว้
ทำข้อห้า
พี่น้องบ้านนี้ก็สิได้ขอตัวกินข้าวกินน้ำไปหาเล่นออกกีฬาออกกำลังกายได้พี่น้องบ้านนี้
เพิ่งกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NP Channel เพื่อเป็นกำลังใจของทีมงานเฮาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวยอด
ช่องหยังล่ะซื้อช่องบอกเพิ่นแหน่
ซื้อช่องหยังบ่าวยอดเขายังเต็มปากอยู่
เต็มปากบอกท่านได้เนาะ
ช่อง
NP Channel นะครับ
โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็
ติดตามด้วยครับเด้อ
ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงาน NP เฮานำ